สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระปิดตานะพระปิดตารูปหล่อกันเนาะ พระปิดตารูปหล่อ องค์นี้เป็นพระปิดตารูปหล่อของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผม ซึ่ง วันนี้ที่เอาพระ ลักษณะแบบนี้พระปิดตาองค์นี้มาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็คือเป็นพระปิดตาที่พิเศษมากๆเลยเนาะเขาเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับแต่ว่าเขาเป็นเมฆพัดแดงเนาะ เมฆพัดออกแดงนะครับไม่ไม่ใช่สำริดนะครับก็ ดูสีเขาจะเหมือนสำริดแต่เขาไม่ได้ไม่ใช่สำริดนะครับเขาเป็นเนื้อเมฆพัดเนาะเมฆพัดแดงนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าพระหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เนื้อเมฆพัดเนี่ยจะออกมาโทนเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะตอนแรกที่ผมเช่ามาผมก็มองว่าเป็นพระแท้นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าที่ผมที่ผมไม่เคยเห็นก็คือเป็น เป็นแบบเมฆพัดแดงนะครับนี่เป็นเมฆพัดนะครับยืนยันได้ว่าเป็นเมฆพัดนะครับ แต่ว่าเขาเป็นสีแดงเนาะ ครับผมสำหรับประวัติผู้สร้างนะครับประวัติผู้สร้างก็คือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับประวัติผู้สร้างนี่ หลวงพ่อทาท่านเกิดเมื่อปีสองพัน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็มาบวชปีสองพันสี่ร้อยสิบห้าเนาะ แล้วก็ท่านก็เดินธุดงค์มา จำพรรษาอยู่วัดล้างวัดหนึ่งวัดนั้นก็คือวัดปทุมคงคารามใช่ไหมครับวัดปทุมคงคารามแล้วก็ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นั่น มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเอ่อเอ่อ มาทีหลังนี่เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นเอ่อวัด วัดพะเนียงแตกนะครับอันนี้ ได้อ่านประวัติคร่าวๆมาจากเว็บไซต์เนาะ แล้วท่านก็มามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยผมเคยเข้าใจผิดว่า หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยเป็นพระ ยุคมรณภาพปีประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมเข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับผมก็เลยเช่าพระที่ว่าไม่ทันหลวงพ่อทาวัดวัดวัดพะเนียงแตกท่านที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะผมก็เช่า พออ่านอายุวัสดุได้ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ผมก็เช่ามาตลอดนะครับปรากฏว่าผมลืมประวัติของท่านเนาะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยผมก็ เคยทำคลิปออกมาแล้วก็พูดถึงประวัติของท่าน มาให้ทุกท่านดูอยู่ อยู่สองสามคลิปแล้วเหมือนกันเนาะแต่นี้ประเด็นก็คือผมลืมนะครับลืมลืมปีมรณภาพของท่านเนาะก็เลยไปเช่าพระที่ว่าไม่ทันมาแต่ว่าเป็นพระยุคเก่านะครับแต่ว่าเขาสร้างยุคหลังนะเขาสร้างรุ่นหลังไม่ทันนะครับไม่ทันหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะก็เลยกลายเป็นพระปิดตาที่เอ่อถามว่าแท้ไหมก็แท้นะเป็นยุคหลังเนาะเป็นยุคที่ไม่ทันนะครับ หลงหลงปีพศนะครับ ก็เลยเช่าพระที่ไม่ทันมาอยู่หลายองค์อยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> สำหรับพระปิดตาแต่เขาก็เป็นเขาก็เรียกว่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อทานะครับแต่ว่าปีการสร้างเขาไม่ถึงหลวงพ่อทาเนาะ ครับผม ครับผม หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระพระผู้พิทักษ์พระปฐมเจดีย์ทางด้านภาคเหนือทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าท่านมีฉายาว่าพระพระอุตการบดีนะครับก็คือพระอุตการบดีนี่ก็คืออุตการบดีนี่ก็คือทางด้านเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือเนาะ ก็เป็นพระ ร่วมสมัยกับหลวงหลวงหลวงพ่อเงินวัดวัดบางคลานนะครับเป็นพระร่วมสมัยกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสำหรับพระหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก เอ่อสาเหตุที่ เขาเปลี่ยนจาก ชื่อวัดนะครับชื่อวัดสาเหตุที่เขาเปลี่ยนจากชื่อวัดจากวัดปทุมคงคารามมาเป็น วัดพเนียงแตกเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อตามประวัติเห็นเห็นบอกว่าหลวงพ่อท่านเอามือไปปิดเอ่อ กระบอกกระบุกระบอกพลุใช่ไหมครับกระบอกพเนียงทำให้เกิดระเบิดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเขา ตัวท่านเองไม่เป็นอะไรนะครับชาวบ้านชาวบ้านละแวกนั้น เขาก็เลย เรียกชื่อวัดว่าเป็นวัดพเนียงแตกตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับจริงๆชื่อเดิมชื่อชื่อวัดปทุมคงคารามใช่ไหมครับ ครับผมมาถึงพระองค์ที่อยู่ในมือนะครับพระพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็ เป็นพระหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแต่ว่าเขาไม่ได้หล่อที่วัดนะครับพระแบบนี้เขาไม่หล่อที่วัดนะครับก็คือ ก็สามารถ ระบุได้เลยว่าพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเนี่ยมีบางส่วนที่หล่อที่วัดแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นไปไปไปจ้างให้โรงงานเขาหล่อให้เนาะไปจ้างให้โรงงานเขาหล่อให้ก็คือมีมีหลักฐานที่ระบุไว้อยู่เหมือนกันว่าเขาไปจ้างโรงงานที่ในกรุงเทพหล่อให้นะครับโรงงานนั้นก็เป็นโรงงานเดียวกับ โรงงานที่หล่อพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมเนาะพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมแล้วก็เป็นเหรียญเหรียญจอบใหญ่เหรียญจอบเล็กมีบางส่วนนะครับมีบางส่วนที่ นำมาหล่อที่ในกรุงเทพนะครับหลักฐานที่ระบุได้ชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับเป็นโรงงานเดียวกันเนาะก็คือตรงนี้นะครับนี่ก็มีช่อชนวนอยู่สองช่อสองสองสองจุดนะครับนี่ นี่ก็คือเป็น เป็นหลักฐานที่ดีที่ว่าระบุได้ว่าพระของหลวงพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจะหล่อด้วยกันอยู่สองที่ก็คือที่วัดที่หนึ่งแล้วก็ที่ เอ่อที่โรงงานที่หนึ่งเนาะที่โรงงานเนี่ยเขาจะ เขาจะมีแม่พิมพ์ที่ทำขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ พระแบบนี้ผมผมเอ่อ ผมดูพลาดไปหลายองค์นะในตลาดผมผมเห็นอยู่หลายองค์แล้วก็ปรากฏว่าผมไม่ได้เช่ามาเนาะเนื่องจากว่าในตำรานั่นบอกว่าเขาเขามีการกรีดนิ้วอะไรด้วยเนาะแต่ว่า องค์ที่อยู่ใน องค์ที่ นำมาหล่อในกรุงเทพเขาไม่มีการกรีดนิ้วนะเขาไม่มีการกรีดนิ้วแบบนี้เนาะ อืม แต่ลักษณะวิธีการสร้างก็สร้างลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือเขาขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันนี่เนาะเขาบอกเขาขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันแปะเป็นยันแต่แต่องค์พระ องค์พระเนี่ยเขาเขามีแม่พิมพ์ของเขานะครับเขามีแม่พิมพ์ของเขานะจะสังเกตได้ว่าองค์พระทุกองค์มีตำหนิเหมือนกันนะครับองค์พระที่ติดอยู่อันนี้เป็นเอ่อเป็นพิมพ์สามเกลอนะ พิมพ์สามเกลอหลวงพ่อทาวัดพเนียงแต่เอ่อ องค์พระที่อยู่หลังยันตรงนี้นะครับเขามีตำหนิเหมือนกันนะครับเขามีตำหนิเหมือนกันนะครับดูแล้วร่องนิ้วนี้ร่องนิ้วนี้เขามีเหมือนกันทุกองค์เลยนะร่องนิ้วเนี่ยเนาะนี่ร่องนิ้วเนี่ยเขามีเหมือนกันทุกองค์ฉะนั้นหมายความว่า หุ่นเทียนที่ นำมาหล่อในกรุงเทพในในในเมืองในกรุงเทพเนี่ยเป็นหุ่นเทียนที่ได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานไม่ใช่หุ่นเทียนที่ เอ่อ ไม่ได้มาตรฐานนะเพราะว่าที่ได้มาตรที่บอกว่าได้มาตรฐานก็คือตำหนิเขาตรงกันทุกจุดเลยเนาะเฉพาะหุ่นเทียนด้านในหลังหลังยันตรงนี้นะ นี่ดูดูวิธีการวางขานะครับตรงกันนะครับก็จะมีข้อตรงไหน องค์อื่นเขาก็จะมีข้อตามตรงนี้ด้วยเห็นไหมนะ คล้ายๆจะมีส้นส้นเท้าส้นเท้าอยู่บริเวณใต้ยันตรงนี้นะครับ องค์อื่นก็มีนะครับองค์อื่นก็มีแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะฉะนั้นหมายความว่าพระเขาจะมีแม่พิมพ์เดียวนะครับเอ่อ แม่เป็นแม่พิมพ์เดียวเนาะแต่ว่าเขา เอ่อจะพูดยังไงดีพระก็คือ เขาสร้างเป็นมาตรฐานนะครับไม่ไม่ไม่มีแม่พิมพ์ที่ซ้ำซ้อน เหมือนกับหล่อที่วัดนะครับประมาณนั้นเนาะที่หล่อที่วัดเนี่ยก็คือเอ่อเอ่อหุ่นเทียนก็ก็จะเป็นหุ่นเทียนแบบแบบเดียวกันแหละครับเพียงแต่ว่าการหล่อที่วัดก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าเนื่องจากเขาขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันเนาะแต่ถ้าหล่อที่เอ่อหล่อที่ในกรุงเทพในเมืองเมื่อไหร่เนี่ย ลักษณะพระเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับยันเขาจะไม่เยอะนะครับยันเขาจะไม่เยอะแบบนี้เนาะเหมือนเหมือนหล่อที่วัดเนาะอันนี้หล่อที่ในเมืองนะครับหล่อที่กรุงเทพนะครับ แบบนี้เนาะนี่เอ่อเป็น เป็นพระยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเอ่อ หลวงพ่อเงินเนี่ยเขาจะถ้ามาหล่อกรุงเทพถ้าองค์ไหนตะไบตะไบช่อชนวนออกไม่หมดเขาจะเห็นเป็นสองช่อแบบนี้นะจะเห็นเป็นสองช่อแบบนี้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เหลือนะครับเพราะว่า หลายๆท่านหลายๆท่านกลัวว่าเขาจะตีเก๊กันก็ไปลบตรงนี้ออกนะครับไปลบช่อชนวนนี้ออกนะแต่บางบางองค์ที่ตะไบออกไม่หมดก็จะเห็นเป็นเงาเงาอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับช่อชนวนหลวงพ่อหลวงพ่อเงินที่มาหล่อในกรุงเทพนะครับ พระที่มาหล่อในกรุงเทพจะสังเกตได้ว่าของหลวงพ่อเงินนะครับ เขาจะมีช่อชนวนอยู่สองช่อแบบนี้นะแบบนี้นะนี่คือก้านช่อชนวนนะเขาไม่ได้ติดตรงกลางเหมือนหล่อที่วัดนะเขาจะหล่อเขาจะติดตรงริมแบบนี้นะครับมีสองช่อเนาะช่อชนวนในหล่อในกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นวิธีแยกระหว่างหล่อที่วัดหล่อที่กรุงเทพนะหล่อที่วัดเขาจะ เขาจะมีวิธีการหล่อที่เอ่อ สลับซับซ้อนมากกว่าหล่อหล่อในกรุงเทพนะเพราะว่าหล่อที่วัดเนี่ยเขาขึงเส้นเทียนมามา เขาขึงเส้นเทียนมาแปะนะครับแปะหน้าแปะหลังโอ้แปะเยอะเลยนะครับถ้าหล่อที่วัดนะครับถ้าหล่อที่โรงงานเนี่ยเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับหล่อที่โรงงานเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ นี่นี่พิมพ์สามเกอแต่องค์นี้พิเศษก็คือ องค์นี้พิเศษก็คือ เป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดแดงที่ผมเพิ่งเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะ ส่วนตำหนิทุกๆอย่างเนี่ยก็ตรงเอ่อตรงตรงตรงตามตรงตามตำราที่เขาพูดไว้เหมือนกันนะครับ ตรงตามตำราที่พูดไว้ก็คือเทียนตรงเนี้ย เส้นเอ่อตรงยันตัวอุตัวเนี้ยเขาขึงเส้นเทียนมาแปะถึงจะหล่อที่กรุงเทพก็ตามนะครับ ถึงจะหล่อที่กรุงเทพก็ตามแต่ว่าเขาก็ขึงเส้นเทียนมาแปะนะ ไอ้ยันตัวที่ติดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาขึงเส้นเทียนมาแปะนะเนี่ยนะเฉพาะองค์นี้นะแต่องค์พระนะเขาเขามีแม่พิมพ์ของเขาโดยเฉพาะนะครับเขามีแม่พิมพ์ของเขาโดยเฉพาะเนาะแบบนี้เนาะ นี่ ยันก็จะมีความละไม้คล้ายกันแต่ว่าเขาจะไม่เหมือนกันทุกทุกทุกตัวนะครับเพราะว่ายันเนี่ยเขาขึงเส้นเทียนมาแปะเนาะก็จะมีเหมือนกันไม่เหมือนกันบ้างแต่ว่าองค์พระเนี่ย เหมือนกันทุกองค์นะเหมือนกันทุกหน้านะครับแบบนี้เนาะ เหมือนกันทุกหน้าเลยองค์พระนะครับวางการวางขาการวางแขนการวางขาการ ลายลายนิ้วมือนะครับริ้วนิ้วมือนะครับตรงกันนะครับตรงกันเนาะ แบบนี้นะหูก็เป็นร่องแบบนี้ตรงกันนะครับตรงกันทุกองค์เลยฉะนั้นหมายความว่าเขามีหุ่นเทียนที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับสำหรับมาหล่อที่โรงงานในในเมืองในกรุงเทพนะครับ ครับผม ขออนุญาตย้ำเนาะวิธีการดูพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกที่นำมาหล่อในกรุงเทพเนี่ย เขาจะมีช่อชนวนอยู่สอง ติดอยู่สองช่อนะครับสองช่อแบบนี้เนาะ นี่ เขาจะมีติดสองช่อเนี่ยผมผมไม่ได้เช่ามาหลายองค์เลยเพราะว่าผมว่าเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนิ้วแบบนี้เนาะ นี่ ผมไม่ผมดูในหนังสือแล้วเขาเขาไม่มีนิ้วแบบนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเนาะเอ่อที่ทำที่วัดก็ ถ้าเทเทเทโลหะเททองที่วัดนิ้วเขาจะกรีดนะครับ นิ้วเขาจะกรีดนิ้วเป็นร่อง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 อย่างสวยงามเลยครับ แต่ว่าพอมาหล่อในกรุงเทพเสร็จปุ๊บเนี่ย นิ้วเขาเป็นมาตรฐานเลยนะครับ นิ้วเขาทำนิ้วในแม่พิมพ์นะครับ ฉะนั้น พระที่มาหล่อในกรุงเทพเนี่ย นิ้วเขาจะเหมือนกันหมดทุกองค์นะครับ นิ้วเขาจะเหมือนเหมือนกันหมดทุกองค์ การวางแขนวางขาเนี่ยเหมือนกันหมดทุกองค์เลยนะครับ สำหรับพิมพ์สามหน้าเนาะฉะนั้น เอามานำมาไอ้พระที่มาหล่อในกรุงเทพเนี่ยเขาจะจะจะได้มาตรฐานมากกว่านะ แต่ถ้า พูดถึงพระที่หล่อที่ หล่อที่วัดนะครับเอ่อ เขาเขาจะเหมือนกันแค่หุ่นเทียนด้านในแค่นั้นเอง แต่ยันข้างนอกก็ไม่เหมือนกันนะ ยันข้างนอกก็เหมือนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ายันที่ติด ติดอยู่ด้านนอกของพระที่หล่ออยู่ที่วัดเนี่ยเขาจะมีเยอะกว่านะครับเขาจะมีเยอะกว่าเนี่ยทำให้ ทำให้ ลักษณะของพระที่เป็นพิมพ์เดียวกันเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันโดย บ้างตามตามรายละเอียดการแปะเส้นเทียนนะ นี่นะขนาดหล่อในกรุงเทพหล่อในกรุงเทพตัวอุตัวนี้ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยหล่อในกรุงเทพตัวอุยังไม่เหมือนกันนะหางสั้นบ้างหางยาวบ้างนะไม่เหมือนกันนะ แบบนี้นะฉะนั้นหมายความว่า พระหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกที่มาหล่อในกรุงเทพเนี่ยเขาก็ขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันเหมือนกันนะแต่ว่าเขาแปะไม่เยอะเหมือนอยู่ที่วัดนะครับ นะ อันนี้ทันยุคเลยนะครับทันยุคหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับแต่ว่าเขาเป็นที่ผมเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนี้ก็คือเขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับนี่เนื้อเมฆพัดแดงนะครับ ไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านอาจ น่าจะเคยได้ยินเนาะคำว่าเมฆพัดแดงนะครับ น่าจะเคยได้ยินคำว่าเมฆพัดแดงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ เขาจะมีน้อยนะครับเขาจะมีน้อยเอ่อเมฆพัดแดงเนี่ยเขาจะมีน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆเมฆพัดกับดำทั้งนั้นนะครับ กับดำเอ่อเป็นสีดำเลื่อมๆนะครับเมฆพัดทั่วๆไปอะเนาะ แต่พอมาพูดถึงเมฆพัดแดงเนี่ยจริงๆตำนานเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะเกี่ยวกับเมฆพัดแดงแต่ว่า เอ่อเวลาล่วงเลยไปก็ตำนานพวกนี้ก็ค่อยๆเลือนลางหายไปนะครับ ก็เหลือแต่พระที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานเนาะ มาตรฐานก็คือเป็นพระที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานก็คือเนื้อเมฆพัดสีดำวาวนะครับสีดำวาวที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานแต่ว่า เนื้อเมฆพัดแดงเนี่ยสมัยก่อนเขาก็พูดถึงกันเหมือนกันแต่ว่ายุคมายุคปัจจุบันนี้เนื่องจากพระรู้สึกว่าเนื่องจากพระหายากนะครับเนื่องจากพระหายากเขาก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับพอไม่มีใครพูดถึงเรื่องลักษณะแบบนี้ก็ ถูกเวลาเกินกินไปตามระเบียบนะครับนี่เนาะอันนี้แท้ดูง่ายนะครับอันนี้แท้ดูง่ายเลยแต่ว่าเขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงแค่นั้นเองนะ นี่นะ ครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เอาพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกที่มีลักษณะแปลกๆเอามาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือพระปิดตาสามเกลอหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเนื้อเมฆพัดแดงนะครับ เนื้อเมฆพัดแดงมี มีการพูดถึงกันอยู่ยุคสมัยสมัยก่อนเนาะแต่ยุคทุกวันนี้เขาไม่พูดถึงกันแล้วนะยุคทุกวันนี้เขาจะเล่นกันแต่ พระเนื้อเมฆพัดที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลก็คือเป็นเนื้อสีดำวาวนะครับเนื้อสีดำวาวเนาะเนื้อ พระหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกฉะนั้นพระปิด พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแดงเนี่ยก็จะค่อยๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลานะครับนี่แต่ว่ามีสมัยก่อนมีการพูดถึงอยู่เนาะสำหรับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแดงของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ